อันนี้ Company Party นะคะ <coughs> เขาทำได้สวยมากนะ โอ้โอ้ไม่เอาหัวไม่เอาหน้า ไม่เอาตา เอาแต่หลังสวยมากเลยเนี่ย เอาสาวสวยๆเนี่ย ไม่มี มีแต่ใส่หน้าตาไม่เห็นหรอก <laughs> จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
Cook one meal first date. Never cooked again. <laughs>
อาหารน่าอร่อยจริงๆ อาหารน่าอร่อยจริงๆ กินเยอะๆ จะได้อ้วน
จะได้อ้วนๆกินไปเลย
มีนึกว่าเขาว่ามี chicken teriyaki ไหนว่า chicken teriyaki
That's not chicken teriyaki.
I know it's not, but on the side it says chicken teriyaki, right?
Yeah, No, it's marsala. Chicken marsala.
Oh, really?
Mushrooms, marsala wine,
Ah.
cornstarch.
That's it. He's a cook.
อืมอืมอืมเขามีฟรีโค้กให้ด้วย
Everything free. Tell them.
Everything free แต่ต้องทำงานเยอะๆนะ เขาว่ากิน
Always tastes better. Always tastes better free. <laughs>
Sometimes.
Oh yeah, sometimes you're right.
Mm.
หนาว
หนาวเหมือนเสือตัวเดียวเนาะกับแม่แม่สามตัว
สองตัวคือกัน
สองตัวเว้ยหนาวซ้ำนี่เป็นคนนี้ I like the light.
สีแซ่บ
I like, I like the light outside, you know. Not that bright, you know. It's good.
เอาบอลลูนไม่เห็นบอลลูนนะ
มันสามพันมันจ้างเขามาตั้งอยู่
เนาะ
ทอดสามพันเบอร์ห้าพันไปเลย
เพิ่มไปแล้ว
รอบนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อเลข
ซื้อเลข
วันวันนี้ company เลี้ยงเดี๋ยวเราจะไปซื้อเลขแล้วนะ
ที่แปดบอก
ดูกัน
Get more. I go get more beef. I get more chicken after this.
อันนี้
โอ้เขาให้เขาให้เขาเอาอยู่
จะเป็นยัง
เอาไปกินตอนจากนั้นสิแปดโมง
What the hell you go too loud?
เหมือน chicken ไม่อร่อยเนาะ
No, it tastes good.
เหรอทำไมรู้สึกมันเหมือนขมๆอ่ะ
ผมปากตัวติ
เจ้าบ่ดื่มน้ำเข้าไปสักคน
มีการมีการดื่มน้ำสงสัยปากมาขมเลย
Reminds me of early American encampment.
นี่ สลัด ยำเมกา
ท่วมแบบน้ำ
อ๋อ
ไม่ใช่ยำบ้านเรายำเมกา
ไม่ใช่ยำลาว
อืมไม่ใช่ยำลาว
สลัด
รสชาติมันจะจืดจืด
มันผมสวย
ใส่บาเดอเยอะ
ยำลาวทั้งอันทั้งไข่ทั้งหมูสามชั้นทั้งอย่างไส้รส
แล้วมัน
โอ้ตกอีก
ไปคอยบัดมักเงี้ยก็เฮ็ด ยำสลัด
น้ำกันมันนัวๆอยู่
ไข่จะใส่หมูสามชั้นคั่วใส่ราดใส่
I like
ยำลาว
คือยำอเมริกา
ยำมิกาล่างผักสลัด
น้ำไม่ซี
จะไม่ให้อ้วนได้ยังไงดูเบรดนี่ นี่กินอันนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
นะอ้วนเลยนะโอ้ตาย ไม่เป็นไร
คือ
คางคางคางแค่สองเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเป็นสามสี่
สองชั้นเดี๋ยวเอาสามชั้น กลับเอาเลยพี่
ฮะ
ถ่ายรูปสวย
โอ้
ไป
ถ่ายรูปก็ไม่สวยแล้วเนาะจริงเนาะ
ไปเครื่องทางที่เอาหน้ากาก
โอ้ไม่เป็นไรคนไม่ค่อยสวยอยู่ละ
มาเครื่องเครื่อง
เครื่องทางที่
เอาเอาทาลิปสติกก่อนจ้ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะมีพ่อ
ลืมทามา
ลืมแต่งหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปแต่งหน้าก่อนนะ จะเปิดทีจะใส่ใส่อันนั้นด่างใช่ไหม
อือ
โอ้โหโอ้ย
อือหือ
มันทำที่ของมัน
อันนี้หรือข้าวหรือว่าแกลบเนาะแข็งแข็งๆข้าวมันไม่สุก
เขาใช้น้ำมันเนี่ยเขากิน
แกมมันก็แหย่นะ
ข้าวหุงกับน้ำมัน
เหมือนเหมือนข้าว
บาเดอร์สาวสาว
ข้าวเหมือนกับข้าวตอนยังไม่ค่อยสุก
ตอน ตอนเขาเห็นเขาเห็นเขาไม่ให้เขากิน
อืม
ไม่ให้เขากินย้อนเข้าแมงกับโบราณแมงถอกใส่รถ ต้มน้ำพวกๆแล้วเอาถอกเข้าใส่รถ
สลัดนี้คือการซื้อมาจากตลาดแล้วห้องซื้อแล้วจะหก
ออกมาแล้วก็เอาเฮ้ยลงไปแล้วก็นั่นรถ
ตอนเขามาขายอะแพงนี่แหละ แต่ว่าตอนเขาไปซื้อน่ะ ถูกถูก
อะไร
นี่น่ะ ถูก สงสัยเขาไปไปเก็บตัวที่เออ หนึ่งดอลลาร์หรือเปล่า
ไม่ปานนั้น
โอ้มาแล้วโรงงานมันใหญ่
พักพักมางามๆที่เราไปเก็บลงดึง
ซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำคนลาว
ซื้อคนลาวซื้อน้ำพวกเจ้าแล้ว
โอ้ยหนาว
แล้วเขากินแล้วแล้วก็เอาทู่เขาก็ยกไปไหน
เนื้อวัวนะคะ
แบบตัวไม่
เป็นสเต็กเป็นเนื้อวัว
วางโอ้โหมึง
แข็งนุ่มๆอยู่
ลุกกันมีก็บอกว่าผมบอกมันลุกกันมี
เป็นบึงจาน
มาแล้วมันเห็นโตเห็นโตคนกับตา
มันก็จะกินหมดไว้มันว่าออกมาแล้วเราจะกลับขึ้นมาห้องส่งอยู่
I eat more I eat more than that.
ตัวสเต็กอร่อยเนาะ
อืมจะเป็น
อืมสเต็กอร่อย
ซีนมันนุ่ม
อือหือมันมันมันดีกับคนไม่ไม่ค่อยมีฟันเหมือนเรา
จีนราคาแพงเลย
เหมือนเดียว
เดี๋ยวบอกจีนราคาแพงจีนแล้ว
อืม
เป็นปิ้งอยู่เงินหนึ่งปิ้งอยู่ใน grill Live on the wall. I take it.
We have one, we have one more, but we're just, the tag fell off, so we're just trying to get the name. Or you can try to guess the number I'm thinking of. One million.
That's my number.
No, wrong. What? Oh, so close. No. So close. So close. Oh, I think Cheryl has it. Ah.
All right. Well, do it not, not, not quick enough for the guesses. I don't know.
อันสุดท้าย
That's it.
หมดแล้วหมดแล้ว ขอบคุณและฝากติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ